มีโอกาสก็ได้เจอก็เจอกันนะครับไว้ไว้นะก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็
อืม
ดูแลตัวเองด้วยนะเป็นหวัดนะ
สุด ไปพี่ปุ๊กคนแรก
น้อง
ไปก่อน
หน้าใสจัง
ก็น่าใส่ตั้งนานแล้วป้าพี่ปุ๊ก
อะไรเหรอ
พี่เครียดน้องหน้าใส
ไม่อะสิวเพิ่งขึ้นเนี่ย โกนหนวดแล้วสิวขึ้นอ่ะเบื่อจัง
เอ๊ะเกี่ยวกันไหม
จริงๆหนวดมันไม่เคยโกนหนวดกันละสิ
อ๋อ จะเอาที่ไหนมาโกนหรอ
ได้ครับมา
เออเดี๋ยวจะถามตอนนี้นะคุณแม่
ขึ้นตั้งแต่สิบห้าแล้ว
<laughs> อุ๊ยแรงค่ะเดี๋ยวเล่าค่ะ
อะไรนะ เราเลยไม่ได้กลับด้วย เดี๋ยวลืม
พี่เพลงไหน
เอาน้องอะ
มา เอาคนนี้ตาคุณครูนะ
ล้มด้วยเหรอ
หรือว่าหล่อลื่นไง
โชว์พุงเหรอ ถ่ายได้
อะ เออโชว์พุงเอออัพรูปไปแล้วนี่นะกดไลค์ยัง
ใช่ ยังเลย
ยังไงมาถ่ายคลิปอ้ยู่เนี่ย
ไปแล ว ถ่าย
ไลค์เร็วไลค์เร็วแล้วก่อน
เข้ามาสิเข้ามาสิ
มาครับตอนนี้เร็วเร็วเร็วไลค์เร็ว
ไลแล้วคอมเมนต์ไหม
ไม่ได้ คลิปสำคัญกว่า
คอมเมนต์ก่อนถ่ายรูปไม่เห็นสำคัญเลย
เม้นตัวเองเหรอ น่ารักจังเลยพี่ก้าว
ได้นะอะไรไม่ขึ้นเลยเร็ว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 
สิบกว่าไลค์เองตรงเนี้ย
เดี๋ยวกดไลค์สิกดออกมาแล้วก็ไลค์แล้ว
ไลแล้ว
ถ่ายรูปไหม ถ่ายได้ถ่ายได้มาพี่ตั้มก่อนก็ได้
คุณไม่สวยมาก
โอ้เลนนี้นี่ต้องยืนไกลใช่ไหม
ไม่ใช่
มางั้นเรายืนไกลให้ให้ใครถ่ายให้ มา
หน้าตัวเองก่อน
เรามี
อุ้ยหน้าได้นี่หว่า
โอเค
พี่เห็นเล่าไหมคะ
ระวังระวังชนระวังชน เข่าก็ดีอยู่ อย่ามองตรงนั้น มองตรงนี้
โอเคป่ะ
เหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่ใช่ไหม เซลฟี่ก่อน วิดีโอแล้วเป็นรูปชีวิต เรียกว่าฉีกแนว
เซลฟี่ก่อนเซลฟี่ก่อน
ไกลไป
เซลฟี่ก่อน
ครับ เรารูปไม่ติดเซลฟี่ทีละอย่างสิ
อืม
ไม่ไหว
โอ้
จับได้
จำได้เดี๋ยวจะงงกัน
ไม่รู้จะลบอันไหนแล้วด้วยอดใจไม่ได้เลย
เขาถ่ายเร็วขึ้นนะใช่ไหม ไม่เปลี่ยนอะไร
อะไรไม่รู้ว่า
เลยขวดตอนคืน
โอ้ยยังไม่กี่รูปเลย
พี่ปุ๊กไปถ่ายสิ
ต้องใครอ่ะ ชี้จนงงโอ้โห ไปไปหลบอยู่ขนาดนั้น ครับ
โดดเรียน
อะไร
ไม่ใช่โดดไม่ได้โดดเนาะ
ครับมีอะไรครับ
เอากล้องหน้า เอาคลิปปะ เอาด้วยแล้วกันเนาะทั้งคลิปทั้งทั้งรูปแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเดินกันนั้นไม่ได้
เดี๋ยวโมกดให้
พี่ไม่ได้หมายถึงอะไร แต่ตีความเอง ไปแล้ว ใช่ไหม ต้องอะไรเปลี่ยนเสื้อเหรอทำไมล่ะ หล่อจริงๆเลย ไหนอ่ะกล้องใคร กล้องพี่เมย์ พี่โม พี่โมกับยายา กดได้เหรอ
อยากไหว้
ไม่ได้ทำไมอ่ะ แม่เนี่ยไม่เอามือได้ไหม รูปเมื่อกี้ดีได้แล้วเซลฟี่เซลฟี่ รูปเมื่อกี้ดีใช่ไหมกัน โอ้ยไม่ได้ มันใหญ่ โอ้ เออสว่างสว่างอย่างนี้ เชื่อแล้ว แต่ว่า เวลาเดียว โอ้ยกดไม่ได้อ่ะ ขอบคุณครับ นิ้วจะ เกรงได้ครับ เคยเจอนึกว่าเคยเจอ
เลยโอดสิ
แต่ถ้ามานี่อีกนะ
มาด้วยได้ไหมล่ะ
ครับ
นี่ไหน
อ๋อที่ตอนนั้นมาก็บอก
นี่ไหนไปเลย
นาดาว นาดาวถ่ายกับดูดาว
เออ
ก็นิว แล้วพี่โยมีตังค์
ก้างขอรูปเดียวหน่อย
เกินนะจริงๆอ่ะปีแล้ว
ก้างขอรูปเดียวกล้องพี่เพลงหน่อย
ครับ อ่า
ตอนตีกัน นี่นี่
Seven Wonders ภูมิใจเสนอ
พี่พี่พี่จะถ่ายไว้
ใช่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
อะไรครับ
เวอร์ชันตบตี ชอบชอบ
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตั้งใจ
<laughs>
ถ้าบอกผมไม่ติดพื้น
ก้างเซลฟี่หน่อย
ก็งงว่าหัวติดปีได้ไง
พี่ปุ๊กเอาโทรศัพท์มาจะ
อันไหน
โทรศัพท์ไม่สงกรานต์
ไม่ใช่ขนาดที่เราแหละตอนนั้น
เราจะบอกว่าอะไร พูดนะ
ไม่คิด ไม่น่าเกลียดเลย
แต่แล้ว
ต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาเซลฟี่เหรอพี่ว่า
พี่ก่อน
ก่อนยังไม่มียังไม่มี